จักสองไม้ลูกชิ้น
มีหมูเนื้อเอ็นหมูยอพริกปลาระเบิดปลาบุ๋ม
ไอ้ตัวนี้เป็นหยังเนื้อบ่เนี่ย
เนื้อค่ะสีน้ำไอ้สีเนื้อจ้ะ
อ่ะ สีเนื้อติเอาเนื้อ
เนื้อสองไม้เนาะ
เนื้อสองไม้ครับ ชิมมันก่อนอยู่ไสครับแม่ค้านี่
อยู่นี่แหละค่ะโนนวิเศษ
บ้านอยู่รอนี่ล่ะติ
จ้า
อืม ตลอดเลยมาประจำเลยบ่นี่
แล่นไปแล่นมาช่วงนี้น้ำมันบกมันมีหม่องขายตามหาดหลายกันแล่นไปแล่นมาปกติสินั่งเล่นอยู่นี่แหละแต่ว่า
อืม อืม อืม
น้ำบกมันถึงมีหม่องขายหลาย
คือสิขายดีเนาะเพราะว่าเราไปตลอดเนาะไปอยู่ระยะ
หลายเจ้าจ้ะ
อืม
อยู่นี่แล่นกันเป็นสิบเดี๋ยวประมาณ4
อืม
โมงก็มาตั้งกันเต็มอยู่แต่ว่าแม่ค้าบ่อยู่ดอก
บ่ อืมกลับบ้านแล้ว
ไปหม่องอื่น
อืมอันนี้มันหยังแปะๆเนี่ย
อันเป็นปลาจ้ะปลาบุ๋ม
ปลาบ่
จ้า
เอาจักสองไม้เด้อปาน
ได้ค่ะ
ขอเบิ่งแหน่
นี่ค่ะ
เบิ่งหม้อแหน่อ๋อ
แต่มันใหม่ทุกมื้อจ้ะมัน
น้ำจิ้ม
จ้าเฮ็ดเองค่ะ
จัดจ้านเลยว่าติ
แม่นบ่กล้านั่นหลายหาสิเพิ่มได้
ครับครับบ่เป็นหยังครับ
แต่ว่าหวานส้มเผ็ดแน่นอน
ครับขอบคุณหลายๆขอชิมก่อนนะ
ค่ะ ร้อนอยู่เด้อค่ะ
นี่ ร้อนๆนะเด้อที่
ค่ะร้อนค่ะ
เห็นว่าบ่
บางคนใส่ปุ๊บเลยค่ะ
ลิ้นไปพังไปเลย
<laughs>
ชิม
ผักก็แช่เย็น ล้างทีละใบเลยแหละแม่ค้าเก็บ
อืม
อือฮึ ค่อยๆเด้อค่ะ มีน้ำตาลอ้อยน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บเกลือบักนาวเอ๊ยบักขามแม่ค้าเฮ็ดแค่นี้ บ่ใส่ผงบ่ใส่ชูรสบ่ใส่หยังธรรมชาติอย่างเดียวบ่มีสาร
ก็ยังแซ่บอยู่ติ ปกติต้องเอา ผงชูรสส่วนใหญ่เนาะ
จ้ะอันนี้เพราะว่าอั่นรสชาติของลูกชิ้นยี่ห้อพงนี่มันโอเคอยู่แล้วเราก็มาเฮ็ดนี่ให้จัดจ้าน
อืม
เพราะว่าลูกค้าพวกนักตกปลาเพิ่นว่าเอารสจัดจัด
อืม
บักพริกก็ซื้อมาคั่วมาเฮ็ดเอง เฮ็ดทีละหม้อแล้วก็คั่วทีละอันบักพริก
อืม
บ่มีเก่า ผักก็จั่งซี้จ้ะ แช่น้ำแข็งแช่หยังไว้ หั่นทีละใบจั่งล้างบ่เอาเป็นหัวล้าง <laughs> คือจั่งชมตัวเองจั่งใดบุแต่ว่าก็ชมแหละจ้ะ
ดีดีดี
<laughs> เราเว้าความจริงแล้วแต่ลูกค้า
เดี๋ยวจะแชร์ให้
<laughs> บ่ขอนแก่น
อืม แซ่บอีหลี
เอาธรรมชาตินี่ล่ะจ้ะบ่ต้องใส่ปรุงรสอย่างอื่นเราอั่นอย่าหวงของ
อืม อืม
บ่ต้องหวงของน้ำตาลใช้น้ำตาลอ้อย น้ำตาลปี๊บ แม่ค้าขายเอาคุณภาพ ทั้งมีน้ำมีขนม
ขนมบ่เนี่ย
มีลูกชิ้นจ้ะขนม
มาม่า
เริ่มตั้งแต่บาทหนึ่ง
อืม
ช็อกโกแลตบาทหนึ่งเริ่มแต่บาทหนึ่ง2 บาท
บ่ได้ขายแพงเนาะ
ขายแค่นี้แหละจ้ะบางเทื่อก็เจอเด็กน้อยน้อยเขาก็พอซื้อได้
อืม
ขนมก็5 บาทพวกโลตัสเซเว่น6
อืม
บาทอะเดะ6 บาท8
อืม
บาท10 บาทอันนี้ขาย5 บาทจ้ะ
แซ่บแซ่บ
เอาราคาพอบ้านเฮาพออันนี้ซอย ขายน้ำขายขนมซะส่วนใหญ่ค่ะแม่ค้ากินข้าวแล้วกินข้าวเด้อค่ะ
ครับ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 กินเลยครับ ครับขอบคุณหลายคุณแม่ค้าครับ
ค่ะ